สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2569 ของบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปการก่อสร้าง บนถนนรามคำแหงนะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะก่อสร้างสะพานข้ามแยก ราษฎร์พัฒนานะถ้าชาวบ้านทั่วไปรู้จักก็คือแยกมิสทีนนั่นเอง ซึ่งโครงการนี้ก็อยู่ในแผนนะการสร้างถนนรามคำแหง ก็จะไปถึงมีนบุรีนั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าในช่วงที่ผ่านแยกมิสทีนเนี่ย นะตอนนี้ปกติแล้วก็จะเป็น3แยกนะเขาก็จะทำเป็นสะพานลอยนะให้รถข้ามไปเลยจะได้ ลดปัญหาอุบัติเหตุแล้วก็จุดตัดนะครับก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากข้อมูลเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครนะโครงการนี้ ก็มีการ ก็เรียกอะไรปรับปรุงสัญญานะเพราะ ในเนื้องานเนี่ยมันต้องมีปรับมีลดนะฮะ มีเพิ่ม บางส่วนบางอย่าง ซึ่งก็จะเป็นในส่วนรายละเอียดของสัญญานะเพราะว่า มันจะมีการสร้างแล้วก็ใช้ตอม่อจะเห็นว่า รถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกเนี่ย เขาทำตอม่อแล้วก็มีที่พอกไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นการใช้ตอม่อร่วมกันนะของสะพานทำให้ สัญญาเดิมนะจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ก็เอาเป็นว่าเมื่อกลางปี 2568 เนี่ยก็มีการต่อสัญญาแก้ไขสัญญากันแล้วล่ะนะเพราะว่าหน้างานมันเปลี่ยนไปจริงๆมันก็ต้องแก้นะประกอบกับมันมีปัญหาในการรื้อย้ายท่อประปานะครับก็ระบบสาธารณูปโภคเนี่ยนะ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะ วางแผนในการรื้อย้ายท่อประปาก็เอาเป็นว่า ปัญหานั้นก็ ผ่านพ้นมา นั่นก็หมายความว่าเขาเริ่ม ต้นปี 2569 เนี่ยก็เอาเป็นว่าเขาจะมีการก่อสร้างแล้วนะโดยที่จุดสำคัญก็คือว่าให้สังเกตดูตรงสะพานลอยคนข้ามนะฮะหน้าสำนักงานมิสทีนเนี่ยตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีนะแต่ว่าตอนนี้ เขารื้อออกไปแล้ว โดยเขาจะให้ประชาชนที่จะข้ามถนนเนี่ยนะไปใช้ ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกสถานีราษฎร์พัฒนา ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ของ โครงการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีส้มนะช่วงตะวันออก ซึ่งผมได้นำภาพนะของโครงการเข้ามาใช้ ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นนะเขาได้ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็น อาคารจอดแล้วจรนะก็เป็นปีแล้วล่ะเขาให้ประชาชนเข้าไปจอดฟรี นะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นถึงคราวของ ทางข้ามนะเขาก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปใช้ทางข้ามถนนนะฮะบนสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตลอดสายเนี่ย เขา ในการโยธานะ รถไฟสายสีส้มตะวันออกเนี่ยเขาสร้างเสร็จมานานแล้ว ก็อยากจะให้เปิดทุกสถานีเลยนะสามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยไปใช้ข้ามถนนได้ ในส่วนที่เป็นลอดใต้ดินนะก็ให้ไปลอดได้ นะส่วนที่อยู่บนอากาศเนี่ยนะก็ให้ไปเดินข้ามได้ เพราะว่า รถไฟสายสีส้มตะวันออกนะก็จะเป็นการลดแรงเสียดทานนะเกี่ยวกับดราม่าที่ว่าสร้างเสร็จนานแล้วยังไม่สามารถเปิดใช้ได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเปิดให้ประชาชนนะไปเป็นทางข้ามทางลอดข้ามถนนเนี่ยมันก็จะช่วยลดแรงเสียดทานนะแล้วก็ยังช่วยอำนวยการให้ประชาชนเนี่ยได้ สัญจรเป็นมานะได้อย่างสะดวกแล้วก็ลดอุบัติเหตุครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้บริหารนะทั้งสองหน่วยงานเนี่ยได้ให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเดินข้ามนะครับ ก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนก็เป็นแค่เชือกกั้นแค่นั้นเองนะก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ